กับตอนที่ 3 นะคะ อิทธิพลของอารยธรรมต่างชาติที่มีผลต่อสังคมไทยนะคะสำหรับตอนที่ 3 เนี่ยจะเป็นชาติอื่นและที่ไม่ใช่จีนกับอินเดีย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สังคมไทยเป็นสังคมแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ เต็มไปด้วยการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของโลกตะวันตกและโลกตะวันออก 2คลิปก่อนเนี่ยเราพูดถึงวัฒนธรรมจีนกับอินเดีย ซึ่งเป็นวัฒนธรรมโลกตะวันออกนะคะ ทีนี้เรามาลองดูวัฒนธรรมอื่นๆกันบ้าง ว่าเขามีอิทธิพลกับวัฒนธรรม ของไทยต่อสังคมไทยยังไง เด็กมาลองช่วยกันคิดซิว่าอิทธิพลของต่างชาติต่อสังคมไทยมีอะไรกันบ้างนะคะ ลองคิดค่ะ โอเค เรื่องแรกเลยก็คือด้านอาหารนะคะสำหรับด้านอาหารเนี่ยก็จะพบว่าอิทธิพลต่างชาติที่มีอิทธิพลต่อทั้งการทำอาหารแล้วก็การกินอาหารของคนไทยด้วยนะคะ การทำอาหารก็เช่น เทคโนโลยีความสะดวกสบาย การใช้ไมโครเวฟในการทำอาหารนะคะ ส่วนการกินอาหารเนี่ยก็มีการรับเอาวัฒนธรรมด้านอาหารของชาติ ตะวันตกเข้ามาอย่างพิซซ่า สปาเกตตี้ มักกะโรนี อะไรเหล่านี้นะคะ สำหรับในด้านภาษาเนี่ยนะคะ อิทธิพลต่างชาติในด้านภาษาเราชัดมากเลยก็คือการที่เราจะนำภาษาอังกฤษเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีการใช้ภาษาเป็นคำทับศัพท์นะคะ หรือใช้ในชีวิตประจำวันอย่างหลากหลาย เช่นคำทับศัพท์คำว่าคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะคะ การใช้คำว่ายูนิฟอร์มนี้เรามักจะใช้เป็นคำทับศัพท์นะคะ หรือการอ่านวรรณคดีหรือวรรณกรรมที่เป็นของชาวต่างชาตินะคะ แบบนี้เป็นต้น ในส่วนของเทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีซึ่งเป็นอิทธิพลที่ในแง่บวกที่เราได้รับมาจากต่างชาติ ซึ่งเข้ามาพัฒนาการใช้ชีวิตของคนไทยในปัจจุบันนะคะ อย่างเช่นด้านการติดต่อสื่อสาร เราก็มีการใช้โทรศัพท์ ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามา หรือเรื่องของการเดินทางการคมนาคมที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบมาใช้รถยนต์นะคะ ซึ่งทำให้เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เด็กๆลองมาช่วยคุณครูคิดดูว่าอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติเนี่ยมีผลดีหรือผลเสียอย่างไรบ้างนะคะ กับสังคมไทยแล้วก็กับการดำเนินชีวิตของเรา ค่ะในเบื้องต้นนะคะคุณครูจะสรุปอย่างนี้ว่าในส่วนของผลดีก็คืออาจทำให้การดำรงชีวิตของเรามันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่นการใช้อินเทอร์เน็ต การมีรถยนต์ การใช้ไมโครเวฟพวกนี้นะคะ ส่วนในด้านผลเสียก็คือทำให้วัฒนธรรมบางอย่างของเราเนี่ยมันเสื่อมถอยลงไปตัวอย่างเช่น การกินอาหารฟาสต์ฟู้ด ทำให้ เกิดอาการอ้วนนะคะ นะนอกจากวัฒนธรรมเสื่อมถอยแล้วก็ร่างกายเราก็เกิดผลกระทบได้ด้วยนะ เรามาลองปริศนาท้าสมองกัน นะคะดูว่าคุณครูมีคำถามอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมต่างชาติที่มีผลในดินแดนไทย นักเรียนให้นักเรียนจับคู่อารยธรรมนะคะว่าสิ่งใดเป็นอารยธรรมจีนและอันไหนเป็นอารยธรรมอินเดียถ้าเป็นจีนใส่ A ถ้าเป็น B ใส่อินเดียอันแรกเลยซาลาเปา ซาลาเปาเป็นจีนโรตี อินเดีย การใช้กระทะ จีนศาสนาพุทธ อินเดีย การใช้ตะเกียบ จีน ข้อใดไม่ใช่อิทธิพลของจีนในไทยกอไก่การกินเจขอไข่ภาษาบาลีขอควายการใช้ลูกคิดงองูการไหว้เจ้าคำตอบก็คือ ภาษาบาลี ข้อใดเป็นการรับวัฒนธรรมจากอินเดียด้านการปกครองกอไก่สมมุติเทพขอไข่ประชาธิปไตยคอควายฮ่องเต้งองูเผด็จการ การปกครองแบบสมมุติเทพนะคะ ข้อต่อไปส่วนใหญ่อารยธรรมจีนเข้าสู่ไทยด้วยรูปแบบใดกอไก่ผ่านกษัตริย์ ขอไข่ผ่านสงครามขอควายผ่านการค้าขายงองูผ่านศาสนาคำตอบก็คือ ผ่านการค้าขายเป็นส่วนใหญ่ ประเทศใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับอิทธิพลของจีนมากที่สุดกอไก่ไทยขอไข่เวียดนามคอควายกัมพูชางองูพม่า คำตอบก็คือเวียดนาม สำหรับวันนี้นะคะก็คลิปทบทวนคุณครูทำไปแล้ว3คลิปก็ให้เด็กๆดูนะคะแล้วก็ใช้ในการทบทวนสอบปลายภาคนะคะคำถามก็วนไปวนมาอยู่นี่มีแค่จีนอินเดียแล้วก็อารยธรรมต่างชาติที่เราคุ้นเคยกันทั้งนั้นขอให้นักเรียนจำแนกให้ออกแล้วก็ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ สวัสดีค่ะ